พาลามดอจะหัวกลูกจมนงที่ใดนางงามงามฟาินกับบรรดาดอกซารีังเมืองยืดด้กรอ้ซอกซ่งา้าุยวน่นเองาน่เขาแต้นเลยดนแสแน่เลยทุกคนทุกคนอยากบอกเลยอยากแสบท่านสบัยดีทุกคนสมอภจะมาแนะนำคานงเขาแต้นเนาะ คือเป็นขนมทีสมบัติเลยอยา,ากมากินทีูุ่ดเรยเนาะทุกคนกินแบบมีความสุขเลยจ้ากินแบบประสนใจยังเลยตอนนี้เนาะอยากบอกทุกคนเลยว่าราสชาติแซ่บเองกินหอมดำตาลเลยทุกคนเนาะแพ็กเกจจะมาเป็นสูตรแบบดีเลยทุกคนมีทงแพ็์ให่เนาะแล้ค่ะมีดำตาเนาะมีข่าวแตนทงใหญ่เลยทุกคนแบบเปิดขึ้นมาเป็นข่องคลายเลยเนาะครสนใจอยากสั่งไว้ไหนสมโอว่าตัวนี้แม่ตอบโจทย์ที่สุดเลยทุกคนเนาะกำไรที รสชาติแสบน้องขายง่ายจ้าและที่สำคัญคือมอันแสบอี่ทุกคนแ่บแพงใครสนใจเข่าเต้นสร้างสื่อขังเทิง